พวกตู้เนี่ยตู้สินค้าเนี่ยที่เขาเขียนเนี่ยมันคืออะไร ผมก็เลยบอกว่า ท่าเรือสามารถรับตู้ได้ทั้งหมด 85 ล้านติ้วต่อปีนะครับ แล้วก็ต่อไปที่แหลมฉบังก็คือกำลังเปิดเฟส 3 เห็นว่าจะเปิดให้รองรับให้ได้ 200 ล้านติ้วต่อปี ติ้วนี่ก็คือ
คนคือหนึ่งในความสำคัญ เป็นฟันเฟือง
ใครมีสินค้าอะไรก็แล้วแต่จะเข้าจะออกเราจะบริการในการทำพิธีการนำเข้าส่งออกขนส่งให้เขาเขาจะไปส่งเมืองไทยทั่วประเทศหรือจะส่งไปต่างประเทศเราก็จะประสานงานติดต่อกับสายเรือให้จองตู้จองอะไรให้ที่ว่าเขาต้องการที่จะให้เราช่วยตรงไหนเราก็จะต้อง support ให้เขาทั้งหมดทำชิปปิ้งตั้งแต่อยู่ที่คลองเตยกรุงเทพเป็นพนักงานของบริษัทชิปปิ้ง ที่คลองเตยนะทำชิปปิ้งนี่แหละนะฮะนำเข้าส่งออกบริการอยู่ที่คลองเตยอยู่ 7-8 ปีแล้วก็เขาเปิดสาขาตอนที่แหลมฉบังเปิดท่าเรือใหม่ๆ เขาก็ให้มาดูแลที่นี่เราก็มาเปิดจนกระทั่งว่า retire แล้วเราถึงเวลาเราก็ออกพอออกมาเราก็มาทำเองนี่10 กว่าปีแต่ที่เปิดบริษัทมาเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนี่ก็ประมาณ6 ปีเมื่อก่อนทำแบบฟรีแลนซ์ รับทุกอย่างที่เรา
ธุรกิจไอตัวนี้มันสามารถที่จะต่อยอดลงมาได้เลยครับ มันไม่ใช่มีแค่ชิปปิ้งอย่างเดียว กระบวนการของการ Import Export ครับ มันมีหลายตัวละครเขาเรียกธุรกิจที่ผมทำอยู่ที่เป็น Custom Broker เนี่ยมันเป็นแค่ตัวละครหนึ่งของการนำเข้าส่งออก ต้องมี freight forwarder นะครับ เป็นคนที่ทำหน้าที่จองเรือ แล้วก็มี transport คนที่ทำเกี่ยวกับขนส่ง แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ cargo อีก ตอนนี้เราทำโดยทั้งหมด 80% เราเป็น custom broker แล้วก็จะมี freight กับ transport อย่างละ 10%
จุดแข็งก็คือความชำนาญของเรา
พื้นที่หนึ่ง
ความชำนาญ
service เราจะ service เต็มที่เลยบางทีชิปปิ้งบางเจ้าก็คือเขาจะทำเฉพาะในส่วนที่เขาได้มาจากทางบริการ scope ของเขา แต่บางทีถ้ามันติดปัญหาอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะต้องมาแก้ให้
โควิดสำหรับงานชิปปิ้ง
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เรายังอยู่ได้ ต้องวิ่งสินค้าจะต้องมาลูกค้าต้องผลิต
process เยอะขึ้นต้องไปตรวจต้องไปอะไรก่อนที่จะเข้าก็เลยทำงานได้ไม่เต็มที่ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้กระทบใช่ครับแต่ว่างานเรามันจะช้ากว่าเดิม
ช่วงนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องตู้แหละขาส่งออกนี่หาตู้ยากเพราะของนำเข้ามันมาน้อยเพราะว่าจีนก็ไม่ส่งออก ใช่ไหมเขาปิดประเทศของมันไม่มามันจะมาได้บางส่วนที่จำเป็นต้องใช้จริงๆจากจีนมาไม่มาก็ญี่ปุ่นบางทีบางจังหวะเขาก็ปิดเพราะโรงงานในเมืองไทยมันเครื่องมันจะต้องเดินตลอดเวลาในการที่จะผลิตสินค้าเพราะฉะนั้นมันก็ยังต้องมาอยู่สำหรับสินค้าตัวไหนที่ว่ามาได้ก็จะต้องมามันหยุดไม่ได้แต่ว่าอาจจะ วอลลุ่มที่เขาสั่งซื้อน้อยลงการผลิตก็อาจจะน้อยแต่ท่าเรือต้องเดินอยู่ตลอดไม่เดินไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันต้อง ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา
เราจะ suggest ให้ลูกค้าก่อนสมมติลูกค้ามีของมาน้ำหนักเท่านี้ dimension เท่านี้นะเราจะแนะนำว่าไปทางเรือหรือไปทางแอร์ดีนะครับแล้วเราก็จะจองให้จองเรือหรือจองแอร์แล้วก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าถูกที่สุดอะครับ ให้ลูกค้า พวกตู้เนี่ยตู้สินค้าเนี่ยที่เขาเขียนเนี่ยมันคืออะไร ผมก็เลยบอกว่าแต่ละตู้ที่เขาเขียนก็คือมันเป็นชื่อของบริษัทเรือเมืองนี่เยอรมันนะครับแล้วถ้าวันที่เป็นตู้เนี่ยของญี่ปุ่น แล้วก็ HMM ของฮุนไดนี่จะเป็นของเกาหลี แล้วก็จะมี TS Line จีน Evergreen นั่นไงสีเขียว Evergreen นั่นของไต้หวัน ตอนนี้ครับท่าเรือแหลมฉบังมีทั้งหมด 2 เฟส เฟสที่ 1 ก็คือตรงนี้ที่เราอยู่เป็นเฟสที่ 1 A กับ B แล้วก็เฟสที่ 2 ก็คือฝั่ง C ที่เพิ่งเปิดใหม่กับฝั่ง D ตอนนี้ท่าเรือสามารถรับตู้ได้ทั้งหมด 85 ล้านติ้วต่อปีนะครับ ก็คือตู้วนเข้าวนออกเนี่ย 85 ล้าน ติ้วนี่ก็คือ 20 equivalent unit ก็คือเขานับเป็นจำนวนของตู้สั้น ไม่ว่าจะเป็นของที่มากับตู้หรือว่าไม่มากับตู้ ของทั้งหมดก็คือ 85 ล้านติ้ว แล้วก็ต่อไปที่แหลมฉบังก็คือกำลังเปิดเฟส 3 ทางข้างนอก ตอนนี้มี A B C D แล้วก็ E F G ที่จะเปิด เห็นว่าจะเปิดให้รองรับให้ได้ 200 ล้านติ้วต่อปี เพราะว่าตรงนี้จะให้เป็นฮับของอาเซียน EEC เนี่ยจะใช้ประโยชน์จากท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเดี๋ยวส่วนใหญ่เลยถ้า C0 ทางนู้นนะฮะเทสลาเริ่มเอามาจอดแล้วประมาณสักพันกว่าคันได้ จะมีเนี่ยแต่ละท่ารถยนต์จะจอดเยอะมาก เพราะหลักๆนะครับท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยจะส่งออกรถยนต์ประมาณเกือบ 40% เลย
อยากเดินไปให้ไกล จับมือแล้วเดินไป ด้วยกัน